กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และกลับมาอีกครั้งกับรายการอะไรครับน้องนุ่น
มาร์ครถด่วนค่ะ
มันเป็นรายการอะไรครับเนี่ยน้องนุ่น
เป็นหนอนหรือเปล่า
เป็นหนอนใช่ ซึ่งที่
ไม่ใช่ เป็นรายการที่กำลังจะหาสาระมาให้ลูกค้า
ใช่สาระดีๆ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับหัวข้อการเข้าใจผิดเรื่องการใช้งานรถยนต์บนท้องถนน
ใช่
และวันนี้น้องนุ่นก็แต่งตัวธีมสีแดงมา แน่นอนครับ เป็นธีมวันวาเลนไทน์
คิดมาก
<laughs> ไปจริงๆแล้วเป็นธีมตรุษจีนนะครับนี่
ไม่ใช่ เป็นธีมตรุษจีน
แล้วบนหน้านี้มีอะไรด้วยเนี่ย
มีนี่ไงหัวใจแล้วก็แบบตกแต่งของตรุษจีน แล้วก็นี่หัวจิ้งจอก
หัวจิ้งจอกนึกว่าจิ้งจกนะครับอ่ะโอเคมาเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับข้อแรกนะครับเขาบอกว่าเมื่อติดไฟแดงคนมักจะเข้าตำแหน่งเกียร์
จิ้งจอก
P เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลนะครับจะเชื่อได้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองพิจารณาดูเขาบอกว่าเมื่อเราเข้าไฟแดงเนี่ยคนส่วนมากมักจะชอบใส่เกียร์ P เพื่อให้รถเนี่ยมันจอดนิ่งแล้วก็ไม่ต้องเหยียบเบรกซึ่งจริงๆเขาบอกว่าคือถ้ามันเป็นในกรณีที่รถมันไม่เกิดอุบัติเหตุอ่ะมันก็โอเคนะแต่ถ้าในกรณีฉุกเฉินอย่างเช่นอยู่ดีมีรถมาชนท้ายเราเนี่ยมันอาจทำให้รถเนี่ยระบบการขับเคลื่อนเขาระบบการออกตัวกำลังอ่ะมันเสียได้เพราะว่าการเข้าเกียร์
ใช่
P เนี่ยนั่นหมายความว่ารถเนี่ยมันจะไม่ควรขยับตัวเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราจอดอยู่ปุ๊บแล้วมีรถมาชนหลังแล้วรถมันพุ่งไปข้างหน้านั่นแปลว่าระบบออกตัวเขาเนี่ยมันทำงานทั้งที่อยู่เกียร์ P มันทำให้มีโอกาสการเสื่อมเสียได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยบอกว่าทางที่ดีเข้าเกียร์
ใช่
N แล้วก็ดึงเบรกมือหรือเหยียบเบรกที่เกียร์ D ไว้ก็ได้
ถ้าสมมุติเข้าเกียร์อา
เข้าเกียร์ R ปุ๊บทีนี้นะถอยหลังยาวเลยละฮาเลย
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียไปลองพิจารณาการใช้งานดูแต่ถ้าจอดอยู่ติดตามถนนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ติดไฟแดงก็ใส่เกียร์
สบายใจ
P ก็ได้
ใส่เกียร์พีได้
นะครับก็ปลอดภัยเหมือนกัน
เพราะว่า เมืองไทยก็ไม่น่าจะมีใครขับมาปั้งหรอกมั้งก็อาจ
ก็อาจจะแล้วกันนะครับมาข้อถัดมานะครับเป็นข้อที่2ขับขี่อย่างมีมารยาทใช้แตรน้อย
จะเป็นช่วง อ่ะหนูบอกเลยนะหนูอะไม่ค่อยใช้แต่
ๆเพราะอะไรครับ
เพราะว่าแบบหนูไม่รู้ว่าหนูไม่กล้าบีบแต่อะเวลาสมมติว่าจะเจออะไรข้างหน้าอย่างเงี้ยหนูจะใช้อะไรรู้ไหม
กรีดเอาแต่มีไม่ใช้ใช้กรีดเอา
ใช้กรีดเอา
เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าประเพณีของคนไทยจะค่อนข้างเกรงใจนะครับกลัวหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่เกรงใจกลัวคนข้างหน้าหรือกลัวคนที่เราจะส่งสัญญาณเนี่ยมาหัวร้อนใส่เราด้วย
เกรงใจ ใช่
อาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะครับ
มันก็เลยแบบขนาดแค่เราแค่เอาตะกร้าไว้ข้างหน้าเวลาซักผ้าใช่ไหมพี่เราจะกลับหอหรืออะไรต่างๆตะกร้าไปโดนแตอย่างเงี้ยคนยังมองหน้าเราแบบ
บีบทำไม
บีบทำไม
ประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในการให้ส่งเสียงสัญญาณนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อการแจ้งเตือนกันนี่แหละว่าเอ้ยระวังนะไม่ได้ว่ามีเอาไว้เพื่อหาเรื่องกันแต่อย่างใด
ใช่ มีเอาไว้เตือนภัย
เนาะถือว่าเป็นการใช้งานก็แล้วแต่ในบริบทแล้วก็ในสถานการณ์นั้นๆโอเคมาข้อถัดมานะครับข้อที่3เติมน้ำมันตอนกลางคืนจะได้น้ำมันมากกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แปลก
ใช่ อันนี้ ไม่น่าจะจริงนะพี่
ซึ่งจริงๆแล้วว่าคนหลายๆคนจะเข้าใจว่าคือน้ำมันเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันมีโอกาสที่1อุณหภูมิแล้วก็2เรื่องการขยายตัวของตัวเชื้อเพลิงของเขาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางปั๊มน้ำมันและก็ทางรัฐบาลเนี่ยเขาได้ออกนโยบายออกกฎต่างๆในการที่น้ำมันเนี่ยตัวถังมันอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นเรื่องอุณหภูมิเนี่ยด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าด้านล่างเขาถูกควบคุมอุณหภูมิเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเติมตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนกลางคืนหรือตอนตีหนึ่งตีสองที่อากาศเย็นก็ไม่ได้เกี่ยวแม้กระทั่งตอนนี้หน้าหนาว
กลางวัน ตอนนี้หน้าหนาวก็ไม่เกี่ยว
ก็ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าทางผู้ผลิตแล้วก็ทางปั๊มเองคงไม่ยอมมาเสียผลประโยชน์ในเรื่องด้านธุรกิจแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ถ้าอยากได้น้ำมันที่ถูกก็แค่ เป็นสมาชิกเขา
นั่นแหละครับก็ถูกแบบนั้นแหละครับ <laughs> อ่ะแล้วมาข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 4 การขับรถลงเขาโดยใช้เกียร์ว่างเท่ากับปลอดภัย ซึ่งมาร์คจะบอกเลยนะว่า
อันนี้ กลัวมาก
น่ากลัวมากนะครับ
มากมากเลย
น่ากลัวมากจริงๆ เพราะว่าจากการลงเขาเนี่ยมันคือการจากที่สูงลงที่ต่ำซึ่งตัวนี้นะครับมันจะส่งให้มีโอกาสอันตรายมากๆ เพราะว่าเราจะเสียการควบคุมของรถไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับซึ่ง
ใช่ เรา อาจจะ control ไม่ได้
ใช่มันอาจจะ control ไม่ได้ในจังหวะที่จำเป็นจะต้องมีอะไรเหตุฉุกเฉิน
ใช่หมาวิ่งตัดหน้ารถเงี้ยเราก็เบรกกระทันหันรถบิดอีกทีนี้ยาก
นะครับ ใช่ ใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนถ้าหากไม่รู้นะครับก็แนะนำว่าให้ผ่อนคันเร่งแล้วใช้เกียร์ต่ำในการลงเขานะครับจะช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายกว่าเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการใช้งานรถนะครับสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวบนขึ้นเขาเป็นมือใหม่หัดขับการขึ้นเขาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆด้วยความชันนะครับแล้วก็ทางลงเขาก็ชันเองเช่นกันและบางพื้นที่เนี่ยเขาไม่ได้มี
ใช่ ใช่ มันไม่มีแค่ลงอย่างเดียวบางทีบางพื้นที่มันมีแบบโค้งด้วย
มันมี ใช่มันมีโค้งแล้วบางทีมันเป็นโค้งที่เขาไม่ได้มีกำแพงข้างๆนะครับก็ต้องระวังอย่าขับเร็วพยายามอย่าแซงช่วงทางโค้งใช่ยิ่งไม่ชินทางก็ต้องระวัง
ใช่ ตายมากๆแล้วยิ่งถ้าบางที่มันเป็นรถสวนกันได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันคืออันตรายมากๆเลยนะ
ใช่ครับก็บางทีถนนก็ไม่ได้เอื้ออำนวยเนาะเพราะว่าเป็นทางขึ้นเขาอ่ะโอเควันนี้ก็หัวข้อของเรานะครับการขับขี่รถที่บางคนอาจจะเข้าใจผิดบางเรื่องก็วันนี้เราก็มากระจ่างแล้วก็ให้
มากระจ่างแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่แล้วก็ให้ในแง่คิดในของ2มุมมองสำหรับใครพี่ๆท่านไหนนะครับที่รับชมกันอยู่มีเรื่องอะไรแปลกๆใหม่ๆอยากให้ความรู้ประสบการณ์ตัวเองนะสามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความเข้ามาหาพวกเราได้เราก็จะหยิบจับเรื่องพวกนี้นะครับมาเล่าให้ฟังในรายการมาร์ครถด่วนและสำหรับวันนี้นะครับธีมของตรุษจีนอวยพรให้กับผู้ชมหน่อยครับ
ใช่ คอมเมนต์มาได้เลย ใช่แล้ว ตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
มันแปลว่าอะไรน้องนุ่น
น่าจะเป็นแบบว่าแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะประมาณนั้นอันนี้ก็ไม่มั่นใจน่าจะเป็นเกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับตรุษจีนเนาะทั้งความร่ำรวยเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการงานอะไรต่างๆนะครับก็ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านและผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งรวยทั้งสุขภาพดีเนาะแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญและอย่าลืมมาอุดหนุนพวกเรานะครับที่เต็นท์รถยนต์
ประมาณนั้น อ่า ใช่ ก็ขอให้ ลูกค้า ใช่แล้ว มือสองไมค์กูดค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ